สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ เป็นช่วงของเวลาเที่ยงๆนะครับ จริงๆแล้วอ่ะเราควรจะต้อง รับประทาน เครื่องดื่มนะครับ หรือเป็นของว่างระหว่างวันบ้างก็ได้นะครับ เช่น ยาคูนะครับ ยาคูนี่ก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อลำไส้นะครับ ช่วยย่อยแล้วก็ช่วย ให้มีแบคทีเรียอยู่ในลำไส้ที่เป็นแบคทีเรียชนิดดีนะครับ ไปฆ่าแบคทีเรียชนิดไม่ดีนะครับ มีประโยชน์มากครับ อันนี้มันจะช่วยเรื่องเอ่อ ป้องกันมะเร็งลำไส้ด้วยนะครับ อ่าแต่ที่สำคัญที่สุดคือแรกๆนะครับ ตอนช่วงเช้าๆเนี่ยผมก็จะรับประทานกาแฟนะครับ <coughs> แล้วก็ ผสมกับโกโก้นะครับ เนี่ย กาแฟผสมโกโก้มีประโยชน์ยังไงนะครับ มันมีคาเฟอีนครับ แล้วก็ ยังจะช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญด้วยนะครับ โกโก้ก็ช่วยระบบเผาผลาญแล้วก็ช่วยเรื่องเรื่องความจำนะครับ ผมรับประทานมาตั้งแต่ตอนช่วงที่ลดน้ำหนักแล้วนะครับ แล้วก็กาแฟดำเนี่ยคือกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ก็จะช่วยได้อีกนะครับ ช่วยทำให้เวลาเรารับประทานเข้าไปแล้ว หรือดื่มเข้าไปแล้วนะครับ จะไม่มีอาการหิวนะครับ หรืออาจจะหิวน้อยลงทำให้อยากอาหารน้อยลงครับ ก็จะทำให้ช่วยเราไม่กินจุกกินจิกมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ เป็นอีกทริคหนึ่งที่ผมใช้มาตลอดนะครับ กินกาแฟดำมีประโยชน์หลายอย่างมากครับ ต้านมะเร็งด้วย ผมขอแนะนำให้ดื่มกาแฟดำกับโกโก้นะครับ หรือชาเขียวก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ก็ได้ครับนี่ ยาคูนะครับ หรือถ้าไม่มีใช้พวกบีทาเก้นก็ได้ครับ โยเกิร์ตก็ได้นะครับ ผมก็กินทุกวันนะครับ หลังจากที่เราได้ดื่ม กาแฟหรือ <coughs> โกโก้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราดื่มน้ำตามเยอะๆนั่นนะครับ เพราะว่ากาแฟนะครับ แล้วก็โกโก้เนี่ยมันจะดูดซึมน้ำในร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้น รับประทาน น้ำตามเข้าไป สร้างสมดุลของน้ำในร่างกายนะครับ แล้วถึงเวลาผมจะต้องมารับประทาน ยาคูแล้วนะครับ กินก็กินง่ายๆครับ ไม่ยาก ยาคูเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์เยอะนะครับ ช่วยในการ ฆ่าเชื้อโรคหรือแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ชนิดไม่ดีนะครับ ให้มีชนิดดีที่ช่วยในการย่อยนะครับ แล้วก็ช่วยในการขับถ่ายครับผม สำหรับสุขภาพดีไม่มีขายนะครับ อยากได้ต้องทำเอานะครับ สวัสดีครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ